เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะคะว่าภายในฟังก์ชันของรถคันนี้เรามีอะไรบ้างนะคะ เราเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าปุ่มการลื่นไถลนะคะ วี เอส ซี นี่เองนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเป็นทริปที่ขึ้นเขานะคะ ส่วนตรงปุ่มนี้ค่ะ ปิดเปิดเป็นกระจกด้านข้างนะคะ หูช้างปรับและพับเก็บไฟฟ้าค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถปรับระดับได้นะคะ สูงต่ำขึ้นลงซ้ายขวานะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านค่ะ เราได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ตรงพวงมาลัยเรามีแอร์แบ็กด้วยนะคะ หนึ่งลูกค่ะ ส่วนคอนโซลนะคะ ด้านหน้าเราได้จอทัชสกรีนแบบ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ดี วี ดี Navigator ค่ะ รถคันนี้นะคะ เราได้เป็นกุญแจแบบ Push Start นะคะ นี่เลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ เรากดครั้งที่หนึ่งค่ะ หน้าจอขึ้นมาแล้วค่ะ ครั้งที่สองนะคะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ก็จะรีเซ็ตหน้าจอนะคะ ครั้งที่สามค่ะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ แล้วก็มาทำความรู้จักปุ่มแอร์กันนะคะ หลังจากที่เราสตาร์ทรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แอร์ค่ะ เราได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ แอร์กลมๆ การดีไซน์ของแอร์เขาดีไซน์ได้สวยงามมากนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับระดับของพัดลมได้นะคะ อาจจะเสียงดังไปนิดนึงเนี่ยค่ะ สามารถลดระดับลงมาได้ค่ะ แต่พอเราสตาร์ทรถแล้วเปิดแล้วเนี่ย แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า สำหรับหน้าจอนะคะ คันนี้เราได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แบบ เจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะคะ หน้าจอก็จะเป็นมีเดียนะคะ แล้วก็ระบบนำทางค่ะ มี Navigator นะคะ อ่า เชื่อมต่อกับทางโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ในการตั้งค่าต่างๆค่ะ ไม่ว่านาฬิกาเครื่องเสียงบลูทูธนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นระบบ ไฮเทคโนโลยีนะคะ เราสามารถเป็นแบบว่าสัมผัสได้เลยค่ะ เราก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ รอบตัวรถนะคะ เขาบอกว่าโปรดตรวจสอบความปลอดภัยรอบตัวรถนะคะ เราสามารถมองมุมกว้างๆได้เลยค่ะ คอนโซลหน้าเนี่ยบุด้วยหนังนะคะ แล้วก็พลาสติกสีดำเนี่ย มั่นใจได้เลยค่ะว่ารถคันนี้ผ่านการใช้งานน้อยมาก พลาสติกไม่กรอบไม่แตกไม่ร่อนนะคะ แถมยังมีตรงนี้ด้วยนะคะ ที่เก็บของตรงนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ เราจะมีแอร์แบ็ก นะคะ อยู่มุมนี้ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ เราหุ้มด้วยหนังอย่างดี แล้วก็ตัดด้วยลายไม้นะคะ แต่ว่าเปิดขึ้นมานะคะ เป็นที่เก็บของได้ค่ะ แถมยังมี charger ให้อีกด้วยนะคะ เราได้เป็นเบาะหนังสีครีมอย่างดีนะคะ รุ่นใหม่ Minor Change ปี สองพันสิบแปด ค่ะ การดีไซน์นะคะของเบาะรถรุ่นนี้นะคะ เขาจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามมาก แล้วก็ตรงกลางค่ะ เขาจะมีการเย็บเบาะนะคะ อยู่ช่วงระหว่างกลางนะคะ ก็จะมีริ้วรอยนะคะ การเย็บแบบนี้เลย เพราะว่าการออกแบบได้ลงตัวมากๆนะคะ ทำให้ผู้ขับขี่หรือผู้นั่งอยู่ข้างๆนะคะ นั่งได้สะดวกแล้วก็สบายมากขึ้นค่ะสำหรับภายในตัวรถนะคะ เราปูพรมกระดุมอย่างดีค่ะ ตัดให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ รถเราเป็นภายในสีครีม พรมกระดุมต้องเป็นสีครีมให้เข้ารูปนะคะ แล้วก็เบาะหลังนะคะ แน่นมาก เป็นเบาะเดิมๆนะคะ สำหรับความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ รถคันนี้เราจะมีหน้าจอให้ด้วยนะคะ ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลังนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย ดูทีวีไปด้วย รถครอบครัวคันนี้นะคะ เหมาะสำหรับการ adventure เป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะด้านล่างคันนี้นะคะ เราจะมีไฟบ้านแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ด้วยนะคะ เป็นปลั๊กไฟบ้านเลยค่ะ เบาะนั่งนะคะ ด้านหน้าฝั่งคนขับเราได้เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ปรับได้ แปด ทิศทางนะคะ พูดถึงความสวยงามที่ไม่แพ้กันเลยนะคะ บันไดข้างค่ะ ไม่มีริ้วรอยแม้แต่น้อยค่ะ